สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนของคุณครูนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคุณครูสิรินภากำแหงนาในรายวิชาภาษาไทยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 15 แล้วนะคะ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 15 แล้วนะคะ หรือคลิปที่ 15 นั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมนะคะเป็นหนังสือซึ่งรวบรวมคำที่มีอยู่ในภาษาไทยนะคะ โดยเรียงลำดับตัวอักษรนะคะ และกำหนดวิธีการอ่าน ความหมาย ชนิด และที่มาของคำนะคะ เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนั่นเอง และเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลักการใช้พจนานุกรมนั้นนะคะ ใช้อย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนกันเรื่องการใช้พจนานุกรมค่ะ พจนานุกรมหมายถึงหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ในวงศัพท์ที่กำหนด และนิยามความหมายเอาไว้ เพื่อใช้เป็นที่ค้นหาความหมายของคำ โดยมีการเรียงลำดับคำศัพท์ตามตัวอักษร ตามเสียง หรือตามลำดับอื่น ๆ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับการใช้พจนานุกรมนั้นๆ การใช้พจนานุกรมคือการค้นหาความหมาย คำอ่าน ชนิดของคำ หรือที่มาของคำใด ๆ โดยใช้พจนานุกรม ซึ่งการค้นหาคำต่างๆ จะเรียงกันเป็นระบบระเบียบเพื่อง่ายต่อการค้นหาค่ะ เราไปดูประโยชน์ของพจนานุกรมกันค่ะ นี่คือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ เล่มล่าสุด พุทธศักราช 2554 ค่ะ ประโยชน์ของการใช้พจนานุกรมนะคะ 1. รู้ที่มาของคำค่ะ 2. รู้ชนิดของคำ 3. เข้าใจความหมายของคำ 4. รู้ลักษณะการใช้คำ 5. อ่านคำได้ถูกต้อง และ 6. เขียนคำได้ถูกต้องค่ะ รายละเอียดในพจนานุกรมที่เราควรรู้ก่อนที่จะใช้นะคะ 1. คืออักษรย่อหน้าบทนิยามบอกชนิดของคำ บทนิยามก็คือความหมายของคำค่ะ อักษรย่อนี้จะอยู่หน้าความหมายบอกชนิดของคำนะคะ นจุดคือคำนาม สจุดคือคำสรรพนาม กจุดคือคำกริยา วจุดคือคำวิเศษ บจุดคือคำบุพบท สันจุดคือคำสันธาน และอจุดคือคำอุทานค่ะ ต่อไปอักษรย่อในวงเล็บหลังบทนิยามจะบอกที่มาของคำ ขอไข่จุดคือมาจากภาษาเขมร ชอช้างจุดคือมาจากภาษาชวา จอจานจุดคือมาจากภาษาจีน ยอหญิงจุดคือมาจากภาษาญี่ปุ่น ปอปาจุดคือมาจากภาษาบาลี สอเสือจุดคือมาจากภาษาสันสกฤต ออ่างจุดคือมาจากภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังมีอักษรย่อบอกที่มาของคำนอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้น ให้ศึกษาเพิ่มเติมมากมายค่ะ ต่อไปเราไปดูคำย่อในวงเล็บหน้าบทนิยามบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งค่ะ กฎใช้ในกฎหมาย กลอนใช้ในบทร้อยกอง ราชาใช้คำราชาศัพท์ โบ ภาษาโบราณ และถิ่นภาษาถิ่น นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ยังมีคำย่ออีกมากมาย นอกเหนือจากที่กล่าวมาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเหล่านี้จะอยู่ในหน้าแรกๆของพจนานุกรมค่ะ เด็กๆลองไปเปิดดูนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ เพื่อให้นักเรียนอ่านได้นะคะ ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างคำที่ปรากฏในพจนานุกรม ผลิต คำที่อยู่ในเครื่องหมายเนี้ย เครื่องหมายวงเล็บที่เป็นปีกาสี่เหลี่ยมจะแสดงคำอ่าน ต่อไปอักษรย่อหน้าบทนิยามจะบอกชนิดของคำค่ะ กอจุดก็คือหมายถึงคำกริยา เห็นไหมคะ มันจะอยู่ข้างหน้าคำบทนิยามหรือความหมายนั่นเอง อักษรย่อที่อยู่ในวงเล็บ อยู่หลังที่อยู่หลังความหมายจะบอกที่มาของคำว่าคำเนี้ย มาจากภาษาอะไร อันนี้ปอปาจุดก็มาจากภาษาบาลีค่ะ ลองไปดูอีกคำหนึ่ง คำว่าเสวย คำที่อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้แสดงคำอ่าน อ่านว่าเสวย นักเรียนดูค่ะ คำย่อในวงเล็บ คำนี้มีคำย่อในวงเล็บหน้าบทนิยาม จะบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ราชา วงเล็บก็หมายถึง คำราชาศัพท์ ต่อไปอักษรย่อหน้าบทนิยาม บอกชนิดของคำค่ะ กอจุดก็คือคำกริยา แล้วก็จะตามด้วยความหมายหรือบทนิยาม อักษรย่อในวงเล็บหลังบทนิยาม บอกที่มาของคำ ขอไข่จุดคือมาจากภาษาเขมร แต่เขมรจะเขียนแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราไปดูการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมกันบ้างนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการเรียงลำดับดังนี้ค่ะ 1. เราจะเรียงตามรูปพยัญชนะ 2. ถ้าเหมือนกันเราจะพิจารณาที่รูปสระ และถ้าเหมือนกันอีกเราจะเรียงตามรูปพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมา หากเหมือนกันทั้งโครงสร้างคำเราจะพิจารณาที่รูปวรรณยุกต์ค่ะ มาดูอันดับหนึ่งค่ะ เรียงตามรูปพยัญชนะ กรณีที่พยัญชนะต้นไม่เหมือนกันเราจะเรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยค่ะ ตัวพยัญชนะเนี่ย จะมี ตัวที่เพิ่มมาคือรอรึรอรือรอลึแล้วก็รอลือนะคะรึรือจะอยู่หลังรอเรือส่วนลึลือจะถูกลำดับไว้หลังลอลิงค่ะ ตัวพยัญชนะเนี่ยลำดับไว้ตามอักษรไม่ได้ลำดับไว้ตามเสียงอย่างไรก็คืออย่างเช่นคำว่าทราบต้องไปหาในหมวดทอทหารซึ่งจริงๆถ้าตามเสียงอ่ะ คำว่าทราบจะออกเสียงเป็นซอโซ่แต่เวลาเราไปค้นหาคำศัพท์อะค่ะเราจะต้องหาที่หมวดทอทหาร อย่างเช่นคำว่าเหมา เสียงเนี่ยจะเป็นเสียงมอแต่เวลาเราไปหาความหมายเนี่ยเราจะต้องหาในหมวดหอหีบนะคะ อันนี้เป็นลำดับการเรียงพยัญชนะในพจนานุกรมนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเรียงตามกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยแต่ว่าจะมีพยัญชนะที่เพิ่มมาก็คือรึรือลึลือเนี่ยจะอยู่หลัง รึกับรือเนี่ยจะอยู่หลังรอเรือลึกับลือจะอยู่หลังลอลิงนั่นเองค่ะ หากพยัญชนะต้นเหมือนกันเราจะมาพิจารณาที่รูปสระ คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระเสมอค่ะ อันนี้เรามาดูลำดับการเรียงรูปสระในพจนานุกรมนะคะก็จะเป็นแบบนี้เราจะไม่ได้เรียงตามเสียงแต่เราจะเรียงตามรูปข้อสังเกตคือตัวยอวอ ให้นับเป็นลำดับพยัญชนะเสมอค่ะ ต่อไป หากพยัญชนะและรูปสระเหมือนกันเราจะพิจารณาตามพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมาค่ะ ดังตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่ากักกังกัดกันกับนักเรียนจะสังเกตกอไก่ไม้หันอากาศเหมือนกันหมดเลยเราจะมาพิจารณา เรียงตามพยัญชนะที่อยู่ลำดับถัดมานั่นเอง นะคะ นักเรียนดูคำว่าสำคัญสำนวนสัมปันนีสำรองสำราญสำเร็จและสำลี คำแรกเนี่ยคำว่าสำเนี่ยเหมือนกันหมดเราจะมาพิจารณา พยัญชนะลำดับถัดมา ทีนี้ มันจะมี3คำสำรองสำราญสำเร็จ3คำนี้ลำดับพยัญชนะที่เปรียบเทียบเนี่ยคือรอเรือเหมือนกัน จึงนำเฉพาะ3คำนี้มาเปรียบเทียบกันเองคือตัวอื่นเราเรียงได้และสำคัญคอควายมาก่อนนอหนูแล้วตามด้วยปอปลาแต่3คำนี้เราพิจารณาที่รอเรือเหมือนกัน เราจึงต้องมากลับมาพิจารณาที่รูปสระนะคะสำรองจะขึ้นก่อนเพราะว่าไม่มีรูปสระ ต่อไปสำราญเนี่ยจะตามด้วย จะตามมาเพราะว่าเป็นสระอารูปสระอาและสำเร็จจะตามมาทีหลังเพราะว่าอยู่ในรูปของสระเอะนั่นเอง ต่อไปหากโครงสร้างคำทุกคำเนี่ย คำทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันให้พิจารณาตามรูปวรรณยุกต์ นะคะซึ่งจะเรียงก็คือเอกโทตรีจัตวา อย่างเช่นเตาแก๊สเต่า กระแล้วก็เต้านม คือรูปโครงสร้างคำอะค่ะจะเหมือนกันเลยต่อเต่าสระเอาแต่เราจะมาพิจารณาเมื่อมีรูปวรรณยุกต์ให้เปรียบเทียบเราก็จะพิจารณาที่รูปวรรณยุกต์ได้เลย ส่วนคำที่มีไม้ไต่คูจะลำดับอยู่ก่อนวรรณยุกต์ค่ะจะอยู่หน้าวรรณยุกต์เอกเช่นเก่งเก่งเก้งเก๋ง ทีนี้เมื่อนักเรียน เรียนแล้วนะคะเราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ข้อแรกนะคะรูปร่างนิดเดียวมหาศาล เป็นยังไงคะอันนี้พยัญชนะต้นไม่เหมือนกันเราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย อะไรมาก่อน ก็จะเป็นนิดเดียวมหาศาลแล้วก็รูปร่างนอหนูมาก่อนมอม้าและตามด้วยรอเรือ บันเทิงหนังสือตำรา ก็คือตำราบันเทิงหนังสือ สุภาพเรียบร้อยโบราณ ก็จะเป็น โบราณเรียบร้อยสุภาพ ต่อไปค่ะโลหะใบลานแผ่นไม้ จะออกมาเป็นใบลานแผ่นไม้โลหะ อุดตันอาบมันอธิบายข้อนี้ มีพยัญชนะต้นตัวเดียวกันเหมือนกันคือออ่างเราต้องไปพิจารณาที่อะไรคะ พิจารณาที่รูปสระค่ะก็จะได้คืออธิบายอาบมันอุดตัน ทำไมอธิบายถึงมาก่อนเนื่องจากว่าเราดูที่รูปออ่าง อุดสระอุ อาบสระอาอธิบายอะเนี่ยออ่างเนี่ยไม่มีรูปสระก็จะมาก่อนนะคะ ต่อไป หมูหมากาไก่เป็ดห่าน อันนี้เราจะเรียงที่รูปพยัญชนะก่อนจับคู่กอไก่ กากับไก่มาพร้อมกันต้องอยู่แน่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยปอปลา ส่วน3คำ จะเป็นนำด้วยหอหีบจะเป็นหมาหมูห่าน หอมอมาก่อน เพราะว่าไม่มีรูปสระ จะเป็นหมาหมูห่านนั่นเองนะคะ ถ้วยจานชามช้อนส้อมแก้ว ก็จะได้เป็นแก้วจานช้อนชามถ้วยส้อมช้อนกับชามพิจารณาที่ชอช้างเหมือนกันแต่ช้อนมาก่อนเพราะว่าช้อนไม่มีรูปสระ ต่อไปส้มองุ่นกล้วยลิ้นจี่ลำไยลองกอง จะได้เป็นกล้วยลองกองลำไยลิ้นจี่ส้มองุ่น3คำนี้ลองกองลำไยลิ้นจี่ พิจารณาคือพยัญชนะต้นตัวเดียวกันพิจารณาที่สระ ต่อไปกำไลกฎหมายเกเรกินน้ำกับข้าวกนก ก็จะออกมาเป็นกฎหมายกนกกับข้าวกำไลกินน้ำเกเร ข้อต่อไป มะพร้าว มะขาม มะขวิด มะเฟือง มะนาว มะกอก ออกมาเป็น มะกอก มะขวิด มะขาม มะนาว มะพร้าว และมะเฟือง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนะคะพจนานุกรมยากไหมคะไม่ยากเนาะนะคะบ้านไหนนักเรียนคนไหนมีพจนานุกรมก็สามารถเปิดศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะประโยชน์ของพจนานุกรมนะคะเรามาดูประโยชน์ของพจนานุกรมกันนะคะ 1. บอกความหมาย 2. บอกคำอ่าน 3. บอกการสะกดคำ 4. บอกชนิดของคำและ 5. บอกที่มาของคำนะคะต่อมานะคะมาดูการใช้พจนานุกรมนะคะในคลิปได้บอกไว้แล้วเดี๋ยวมาย้ำอีกทีนึงการใช้พจนานุกรมนั้นหลักการใช้เลยคือ 1. หาคำตามลำดับพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ 2. หาคำตามรูปสระนะคะอะไรมาก่อนสระ อะไรมาก่อนตัวไหนนะคะจะอยู่ตามนั้นส่วน 3 คำที่ไม่มีรูปสระนะคะจะมาก่อนคำที่มีรูปสระนั่นเองนะคะยังไงคุณครูขอฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะวันนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกนะคะแบบฝึกของเราไว้2หน้านะคะคือ หน้าที่ 70 และ 71 นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากทำใบงานทำแบบฝึกด้วยนะคะวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ